เจ้าเด็กแสบสองคนนี้บังอาจมาก
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
นี่ทานี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะครูใจร้ายได้ทำโทษเพื่อนพวกเราเพิ่มขึ้น วันนี้เราจะมาเอาคืนครูใจร้ายทานี้พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย
โอ้ยตื่นเต้นมากเลย คืนนี้นะจะมีปาร์ตี้ใหญ่มาก ฉันจะต้องเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในงานอุ๊ยว่าแต่ฉันจะใส่ชุดไหนดีนะ อืม ดูก่อน อุ๊ยชุดนี้ก็สวย ชุดนั้นก็สวย แต่ชุดนี้ดีกว่า เข้ากับธีมงานคืนนี้เลย สีชมพู ตอนนี้หิวแล้วว่าเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าแล้วค่อยกลับมาแต่งตัว โอ้ยหิวหิวหิวหาอะไรกินรองท้องก่อนดีกว่า
อืม นิกนิกได้ยินไหมว่าครูใจร้ายเนี่ยจะไปงานปาร์ตี้คืนนี้ งั้นเดี๋ยวเราหากรรไกรไปตัดชุดสวยของครูใจร้ายกันดีไหม เดี๋ยวเราไปกันเร็ว
นี่ไง นี่นี่โห ชุดก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เนี่ย
มีเพชรด้วย โห
งั้นเดี๋ยวเราตัดกันเลย
ไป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  ถ้าใส่มันหลวมไง
ใช่
ตัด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 
เนี่ย ครูใจร้ายเขาใส่ได้ยังไงเนี่ย
นี่ เดี๋ยวตัดแต่กระโปรงแต่กระโปรง เคเคเค สวยสวย ฉีกฉีกฉีก
ฉีกเลย เฮ้ย นี่ทำอะไรเนี่ย นี่ครูใจร้ายเนี่ยจะไม่มีชุดสวยไปงานปาร์ตี้แล้ว
ไปไปเดี๋ยวครูใจร้ายมาเดี๋ยวครูใจร้ายมาเร็ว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 
อิ่มแล้ว แต่งตัวดีกว่า ฮะ ชุดราตรีแสนสวยของฉัน ทำไมมันขาดลุงลิงแบบนี้เนี่ยเฮ้ยดูสิหลุดลุ่ยหมดเลยแล้วฉันจะเอาชุดสวยที่ไหนใส่ไปงานปาร์ตี้คืนนี้ ใครนะใครมันทำแบบนี้กับชุดของฉัน จะต้องเป็นเด็กสองคนนั้นแน่ๆ ไม่ได้การแล้วฉันจะต้องไปจัดการกับพวกมัน พวกมันอยู่ไหนพวกมันอยู่ไหนอย่าให้ฉันจับได้นะเจอดีแน่ๆ นั่นไงพวกมันมากันแล้วเจ้าเด็กแสบเสร็จฉันแน่ วันนี้ฉันจะกินเค้กอุ้ยเค้กน่ากินมาก เค้กเจ้านี้นะอร่อยมากเป็นเค้กเจ้าประจำของฉันเลย เป็นรูปแตงโมด้วย อุ้ย แต่ว่าฉันลืมอะไรนะ อ๋อ ลืมส้ม ไปเอาส้มก่อน
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ครูไปแล้วเดี๋ยวเราอะเอาไส้เดือนอะไปโรยบนเค้กให้ครูกินกัน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไปไป
จับได้แล้วเจ้าเด็กแสบสองคนนี้บังอาจมาก มาเลยฉันจะทำโทษพวกแก มาเลยมาเลย มาทางนี้นี่เลยมานี่เลยเจ้าตัวแสบบังอาจเอาไส้เดือนมาให้ฉันกินเหรอเจอดีแน่
ปล่อยฉัน
ปล่อยผม
ปล่อยฉัน
ปล่อยผม
เข้าไปเลย แล้วก็อยู่ในนี้ล่ะ
เอ้ย ปล่อย
ปล่อยฉันปล่อยฉัน โอ้ย นิก
โอ้
เราจะทำยังไงดีเนี่ย
ไม่รู้ ปล่อยผมเถอะ
เฮ้ยนิกครูใจร้ายจับเราขังอีกแล้วอะเราจะทำยังไงดีเนี่ยแล้วเราจะออกยังไงเนี่ย นิกฉันกลัว
แป๊บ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 ฉันขอคิดก่อนนะ อืม
ประตูทุกบานถูกฉันล็อกไว้หมดแล้วคราวนี้แหละเจ้าเด็กแสบสองคนนั้นไม่มีทางหนีออกไปไหนได้อืม ขอฉันคิดก่อนนะว่าจะเอาคืนพวกมันได้ยังไง
นิกคิดเร็วๆสิ
แป๊บซี่คิดอยู่
โอ้ย
เฮ้ย ยังไงดีวะเนี่ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ย มีการ์ดอยู่
การ์ดอะไร
ลองดูป่ะ
โอเค
ไม่รู้มัน
เร็วๆสิ
เออ
เฮ้ยประตูเปิดแล้ว
เฮ้ยไปไปไป
เร็วเร็วเร็ว
เออ เฮ้ยประตูเปิดไม่ออก
เฮ้ย
เฮ้ยไปประตูกลางเร็วเร็วเร็ว
โอเค
เปิดออกไหม
ไม่ออก
เฮ้ยเราไปบ้านอื่นก็ได้
โอเคโอเค
ไปไปไป เฮ้ยทางนี้ประตูนี้เปิดออกแล้ว เฮ้ยแต่มีครูใจร้ายนั่งเฝ้าอยู่
เฮ้ยทำไงดีอะ
เฮ้ยทางนี้ทางนี้เรารู้แล้วว่าจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง
ยังไงอะ
ก็นี่ไงเครื่องปิ้งขนมปังเราอาจจะเอาขนมปังใส่แล้วก็ปรับมันให้สูงสุดแล้วก็แช่ไปอย่างเงี้ยไฟมันก็จะไหม้
อ๋อ
แล้วจากนั้นอ่ะองครัวเขาก็จะมาดับไฟจังหวะนั้นอ่ะเราก็ใช้โอกาสนั้นวิ่งหนีออกไปเลย
เออ
มา แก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  ปรับสุดก่อนเจ็ดเลยนี่
โอเคเลย
สองแผ่นเลยสองแผ่นเลยโอเคโอเคโอเค ใส่เข้าไป อ๋อใส่อย่างนี้ อ่า โอเคเปิดสุดยัง
เปิดสุดแล้ว
โอเคไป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 
แอบแอบแอบ
กลิ่นอะไรอ่ะ กลิ่นเหมือนไฟไหม้ เฮ้ยหรือว่าไฟไหม้ เฮ้ย ไฟไหม้ เฮ้ย ไฟไหม้
เฮ้ยทางนี้เร็วๆนี่เร็วนี่เร็วนี่เร็ว
เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้เฮ้ยบ้านฉันบ้านฉันไฟไหม้เอ้ยทำยังไงดีเอ้ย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 ใครนะมาทำไฟไหม้บ้านฉันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไฟดับแล้วโอ้ย เฮ้ยต้องเป็นฝีมือของเด็กแสบสองคนนั้นแน่ๆไม่ได้การแล้ว เฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันยังอยู่ไหมเฮ้ย ดูสิดูสิยังอยู่ไหม ฮะ พวกมันหนีไปแล้วจริงๆเจ็บใจมากเฮ้ย
เร็วๆนิก
เร็ว
เฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนถ้าคราวหน้าพวกแกมาบ้านฉันอีกนะแกไม่รอดแน่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เออ ตอนนี้ตอนนี้เราเกือบไม่รอด เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านไปคิดแผนใหม่ แล้วฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันคิดแผนใหม่ที่เราคืนครูใจร้ายกันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะคะบ๊ายบายมาเร็ว
ไปไปไป